เลี้ยงร่วมกันได้
ไม่ไม่ไม่คาร่าเอาช้าๆใจเย็นจ้ะ คาร่าต้องคราวนี้เราเจอหน้ากันแบบมองแบบตาต่อตานะพี่ไม่หลบตาหนูเลยนะพี่ถามใครเนี่ยพี่จะไม่หลบตาหนูต้องไม่หลบตาพี่เรามองตากัน eye contact ตรงนี้
อยากกันแต่คือไฟสอง
ไม่เป็นไรเอาหลีไฟหลีไฟให้น้องเดี๋ยวนี้เลยน้องน้องเพิ่งคลอดลูกด้วยหลีไฟหลีไฟกล้องหลีไฟดับไฟไม่ใช่หลีตรงนี้หลีตรงนี้หัวกล้องเอ็งหลีหัวกล้อง เอ็งหลีหัวกล้องดับไปเลยหัวกล้องนี่ดับไปอ่าสบายตาขึ้น เมื่อกี้หนูบอกพี่ว่าหนูยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วแต่ทำไมหนูไปหาบีหนูยังบอกว่าหนูท้องและยังเป็นลูกของบีอยู่เลยทำไมหนูไม่บอกบีล่ะว่าเอ้ยยกให้คนอื่นไปแล้วแต่หนูไปยังไปอ้างสิว่าบีคือผัวเป็นพ่อเด็กอ้าวมันไม่ตรงกันนะมันขัดแย้งกันแล้วนะอ่าไหนสรุปให้พี่ฟังสิ
ค่ะ เอ่ออย่างแรกนะ หนูยกให้เขาก็จริงแต่หนูก็ยังเลี้ยงร่วมกับเขาอยู่
ไม่แต่คาร่าคาร่าไม่บอกบีคาร่าไปแล้วบอกว่าเหมือนจะรับผิดชอบลูกไหมซึ่งคาร่าก็มาบอกพี่ว่าเจ็ดเดือนหนูยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วแต่ไปหาเขาก็ยังบอกว่าเป็นลูกของบีอยู่เลย
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมคาร่าไม่บอกอ่ะ
ก็มันก็ยังลังเลว่าเขาจะกลับมาไหม กลับมาคือมาทำหน้าที่พ่อไหมอะไรเงี้ยตอนแรก
ไม่เราคุยไงสมมุติว่าเรายกให้ใครไปแล้วเนี่ยอยู่ๆคาร่ายังจะไปบอกว่าบีเป็นพ่อเด็กอีกได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อคาร่าตกลงยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วอ่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติอ่ะเกิดสมมติบีเขาเกิดรับผิดชอบอ่ะไม่ต้องไปหักล้างกับพ่อแม่บุญธรรมเหรอ
หนูต้องบอกอันนี้ก่อนว่าที่หนูยกให้ตอนแรกคือเลี้ยงร่วมกันยังไม่ได้แบบให้สิทธิ์ขาดเขาเต็มที่
อืม
เขายังบอกว่าเออเขาเป็นพ่อเป็นแม่นะคือมาช่วยหนูเลี้ยง
อืม
อันนั้นอะลูกยังเป็นที่หนูแต่พอเอ่อวันที่ก่อนที่จะคลอดอะหนูถึงตัดสินใจยกให้เป็นของเขาจริงๆเพราะแบบด้วยอะไรหลายๆอย่างที่หนูเจอ และจากพฤติกรรมของฝั่งนู้นด้วย
ที่ผ่านมาเคยบอกบีไหมว่ามีพ่อแม่บุญธรรมมาขอลูก
ไม่เคยคุยกันค่ะเพราะเขาหนีตลอด
แล้ว ทำไมพวกพี่เพิ่งมารู้คือหลังจากหนูไม่ยอมแสดงลูกให้สังคมดูหนูถึงเพิ่งบอกว่าเนี่ยหนูยกลูกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วเอาพี่ถามตรงนั้นไม่อ้อมค้อม พ่อแม่บุญธรรมมีตัวตนจริงไหม
อ่า มีค่ะ มันเป็นการรับปากที่เขาก็ขอเรามาตั้งนานแล้วก็คือ เออเขาขอเราก่อนที่จะคลอดว่าเนี่ยคือเขาไม่ขอเปิดเผยตรงนี้นะ
อ่ะพี่เข้าใจอันนี้เราจะไม่วนกลับมาเขาไม่ขอเปิดเผยอ่ะได้ยินชัดเจนนะไม่เปิดเผยอะไรสิ้นคำถามที่พี่อยากถามก็คือการยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมถ้าเป็นจริง เอาอะไรมารองรับสิทธิทางกฎหมาย
หมายความว่ายังไงคะหนูไม่เข้าใจ
คาร่าคลอดลูกวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
วันที่สิบค่ะ
กี่โมงจ๊ะ
ช่วงประมาณสี่โมงนิดๆค่ะ
สี่โมงนิดๆนะเออสี่โมงนิดๆโรงพยาบาลแถวไหนนะ
เออไม่ขอตอบตรงนี้แล้วกันค่ะ
อ่าก็ยังไม่ตอบอยู่ดีเนาะ
ใช่
เออ เขาใส่เป็นชื่อพ่อแม่เด็กได้ไงจ๊ะ
อ่าชื่อแรกเกิดเป็นชื่อหนูตอนที่โรงพยาบาลนะแต่ตอนที่ย้ายเข้าทะเบียนอ่ะก็คือเป็นยกให้เขาเป็นพ่อแม่บุญธรรมก็คือเขาเซ็นเองเลย
อืม อืม การจะยกลูกให้ใครอ่ะชื่อชื่อผู้ให้กำเนิดคือหนูถูกไหม
ใช่
อ่ะผู้ให้กำเนิดคือหนูนะอ่าแต่ชื่อพ่อแม่บุญธรรมคือเป็นเอกสารลับเป็นพ่อแม่บุญธรรมคือเขา
ใช่ค่ะ
เด็กคนนี้แม่ก็คือหนู
ใช่ค่ะ
แต่มีเอกสารเพิ่มพ่อแม่บุญธรรมก็คืออาจารย์สองคนนี้
ใช่ก็คือเขามีฝ่ายกฎหมายของเขามาอยู่แล้วเราเราไม่รู้เรามีหน้าที่เซ็นอะไรเงี้ยแล้วเขาไปจัดการต่อเอง
ทำไมเมื่อวันก่อนยังบอกว่าปั๊มนมเอาไปให้ลูกกินเมื่อวันก่อนที่อีกตึกหนึ่งแล้ววันนี้บอกว่าเด็กเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมสักพักหนึ่งแล้ว
ด้วยที่หนูเจอกระแสสังคมอันนี้หนูต้องพูดก่อนนะว่าหนูตั้งใจจะย้ายจากคอนโดเนี้ยพาลูกไปเรียนอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแล้วหนูก็อยากได้เหมือน อากาศใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
แป๊บนะหนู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 ก่อนหนูใจเย็น
ค่ะ
คำถามที่พี่ถามหนูไม่ยากเลยพี่กำลังถามหนูว่าหนูบอกยกลูกให้อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมแล้วแต่เมื่อสองสามวันหนูก็ย้ำว่าหนูยังไปหาลูกอยู่เลยในการปั๊มนมมันจะไปยังไงก็หนูยกให้กับเขาไปตั้งนานแล้วอะแล้วหนูปั๊มนมไปให้ใครจ๊ะถ้าอย่างนั้น
ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่น้องคลอดแรกๆคือหนูเลี้ยงเองเขาแวะเข้ามาดูบ้างแต่ช่วงหลังๆที่เกิดข่าวเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพจิตใจหนูจากการที่โดนกระทบมามากๆแล้วหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้หนูได้พักตรงเนี้ยเขาก็เลยขอไปดูแลต่อก่อน
ถูกถูกถูกอะไรอย่างเงี้ยช้าๆคุณผู้ชมฟังเข้าใจใช่ไหมคำถามผมคาร่าบอกส่งไปให้เขาดูแลแล้วถูกไหมถูกป่ะแต่อาจจะแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะคาร่าต้องตอบทีละช็อตนะจ๊ะคาร่าบอกว่าส่งไปให้เขาดูแลแล้วพี่กำลังถามว่าเมื่อส่งให้เขาไปดูแลแล้วหลายวันแต่เมื่อวันก่อนคาร่าบอกว่าหนูยังปั๊มนมให้ลูกกินอยู่เลยมันขัดกันคาร่า
คือ
มันขัดกับสิ่งที่หนูพูดเอาไว้และบันทึกเอาไว้
คือไม่ได้เอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือเหมือนเด็กก็ยังอยู่ที่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูบอกเด็กอยู่กับเขาวันนี้สุดท้ายเอางี้เด็กมันอยู่ไหนเอาจริงๆคาร่า
ตอนนี้อยู่ที่เขา
สองวันก่อนอยู่ไหน
สองวันก่อนก็อยู่ที่เขาแต่ว่าก็คือเอามาหาหนูแล้วเขาก็เอาไป
เอางี้
หนูหนูไม่
พี่ถามว่าในโซเชียลมีเดียคาร่าเคยทักไปหาใครปรึกษาเรื่อง เรื่องหนูท้องโดยการถ่ายที่ตรวจฉี่ไหม เคยไหม
ไม่นะคะ
อาจจะช้านะคาร่า ทุกอย่างอ่ะ พี่บอกว่าทุกอย่างแล้วพี่ทำข่าวพี่บอกพี่ให้ความเป็นธรรมหนูพี่จะมีหลักฐานรองรับหมดเลยทุกอย่าง ในโซเชียลนึกดีๆดิเคยไปปรึกษาเรื่องท้องกับใครหรือเปล่าโดยเอาผลตรวจฉี่ไปให้เขาดูด้วยเคยไหม
ไม่นะคะ
อ่ะโอเค คืออย่างนี้ผมถามคาร่าผมก็อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมฮะประเด็นคืออย่างนี้จ้ะคาร่า พี่อยากให้หนูดูอันหนึ่ง นี่จ้ะ เออบอกโอ๊ตให้ไปเอาเสียงคุณพี่ท่านนี้มาหน่อย
กำลังกำลัง
นี่จ้ะให้คาร่าดูคนเดียวนะพี่ไม่ให้คนอื่นดูนะ คนนี้ คาร่าเคยไหม ทักไปเขาเอาผลตรวจฉี่ไปให้เขาดู คาร่าเคยไหม
ไอ้ตรงนี้หนูส่งให้หลายคนอยู่นะ
คนนี้จ้ะคนนี้เลยจ้ะที่หนูพิมพ์มาจ้ะ นี่จ้ะหนูพิมพ์มีไหมคนนี้ มีไหม
คนนี้หนูเคยคุยอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
แต่นี่คือแชทที่หนูส่งไปหาเขาจ้ะ คืออย่างนี้เดี๋ยวคนดูจะงงมีบุคคลคนหนึ่งให้ข้อมูลกับช่องแปดว่าคาร่าเคยโทรไปปรึกษาเรื่องท้องซึ่งก็ไม่ผิดถ้าเขาท้องแล้วก็ส่งหลักฐานเรื่องการตรวจฉี่มาให้ผมก็เลยต้องเอาหลักฐานนี้ผมให้คนดูดูนะผมให้เขาดูก่อนว่าคาร่าเคยส่งข้อความเหล่านี้พร้อมกับหลักฐานไอ้เรื่องการตรวจฉี่แบบนี้ไปให้เขาไหม นี่จ้ะเห็นไหมเห็นไหม
อืมไม่ใช่
เขาบอกคาร่าส่ง และเขาก็มีไลน์ของคาร่าอยู่ด้วยประเด็นคืออย่างนี้หนูบอกไม่ใช่ไม่เป็นไรจ้ะไม่ใช่ไม่เป็นไรแต่พี่กำลังจะบอกงี้ว่าสิ่งที่เขาส่งมาผมต้องถามให้เคลียร์นะเพราะวันนี้คาร่าน่าจะได้คุยกับผมแล้วผมบอกแล้ววันนี้ผมจะจบแล้วผมจะไม่ไปรบกวนคาร่าอีกแล้วยกเว้นกระบวนการทางกฎหมายจะดำเนินการของมันเอง
อืม
คนคนนี้บอกว่าคาร่าส่งหลักฐานการคลอดลูกไปหาเขาคุณผู้ชมฮะและผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรนะไอซ์
ชื่อเราเรียกว่าคุณนกฮะ
คุณนก คุณนกบอกว่าสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือว่าเมื่อส่งหลักฐานไปหาเขาคาร่าส่งไปวันที่สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดพฤษภานะ
สิบสิบเจ็ดกันยา
อ่ะสิบเจ็ดกันยา
อืมปีที่แล้ว
สิบเจ็ดกันยาว่ามันมีผลตรวจอันนี้หลายท่านน่าจะเริ่มเห็นแล้วผลตรวจว่ามันขึ้นขีดสองขีดอ่ะแล้วหลังจากนั้น คาร่าก็ยังไปบอกเขาอีกว่า ส่งผลตรวจของหมอถูกไหมไอ้
ครับใช่ฮะ
มีผลตรวจของหมออีกอันหนึ่งซึ่งผลตรวจของหมอเป็นใบเอกสารคาร่าส่งป่ะอันนี้
ไม่ได้ส่ง
มีตัวสีไหม
อ่ะเดี๋ยวเราให้
เรียกให้โอ๊ตเข้ามาหน่อยสิหรือใครเป็นคน support ข้อมูลเอามานี่หน่อยสิ ไปไหนกันหมด
แป๊บแป๊บเดียวครับ
รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าวันนี้ คนนี้เขาให้คำปรึกษาหนูแล้วพอเขาเจอเอกสารหนูไปปรึกษาเขาวันที่เท่าไหร่นะ
ปรึกษาวันที่สิบเจ็ดกันยายนปีหกเจ็ดฮะ
สิบเจ็ดกันยายนภาพสีตัวนี้อยู่ไหน
อ๋อส่งส่งให้ไอเมื่อกี้
สิบเจ็ดกันยายนอ่ะตัวนี้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเปิดหนูไปปรึกษาว่าหนูท้องฟังช้านะคาร่าปรึกษาเขาว่าสิบเจ็ดกันยาคือคาร่าท้องโดยส่งไอ้ที่ตรวจเยี่ยวไปให้เขาแต่คาร่าก็ส่งใบตรวจของหมอไปด้วยอ่ะแป๊บหนึ่งเอาใบตัวสีมา
ไอขออนุญาตแป๊บเดียวครับพี่
ได้หรือยัง นี่ฮะ คาร่าคุยกับเขาปะเอาจริง
เคยคุยกับคนนี้แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้
อ่ะ ไม่เป็นไร เขาก็จะพิสูจน์ตัวเองทางกฎหมายเหมือนกัน และคาร่าวันนี้พี่หาทางให้หนูมีที่ยืนพี่ยืนยันคำนี้ ถ้าหนูพูดความจริงหนูจะมีที่ยืนที่สวยงามเชื่อพี่ได้หรือยัง
มาเนี่ย
อ่ะใบนี้ หนูส่งตัวนี้ให้เขาปะคุณผู้ชมรอแป๊บนะหนูส่งตัวนี้ให้เขาปะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
เขาบอกหนูส่งเอางี้ไม่ส่งไม่ส่งใช่ไหมอ่ะคาร่ายืนยันว่าไม่ส่ง คาร่าไปปรึกษาเขาวันที่สิบเจ็ดเท่าไหร่ไอ้
สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ด
สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดแล้วคาร่าก็ส่งใบตรวจตัวนี้ ให้เขาดูด้วย ใบตรวจตัวนี้คืออะไรไอ้
คือมันถูกระบุวันที่ยี่สิบสองกันยาหกเจ็ดหมายความว่าตอนวันที่คุยคือวันที่สิบเจ็ดกันยาแต่ใบตรวจได้ถูกส่งในวันที่สิบเจ็ดแต่ดันระบุวันที่ตรวจคือยี่สิบสองกันยามันเป็นอีกห้าวันข้างหน้า
ยี่สิบสองกันยาใบตรวจนี้เป็นการยืนยันว่า ไปตรวจอะไร
ไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนว่าท้องหรือไม่ท้องฮะเขาไปส่งปรึกษาว่าฮอร์โมนของผู้หญิงอ่ะเวลาถ้าคนท้องมันจะสูงกว่าผิดกว่ากว่าปกติซึ่งก็สูงแหละใบนี้ยืนยันว่าท้อง
อืม
แต่มันดันเหมือนประมาณว่าสิบเจ็ดมาปรึกษาแต่ใบตรวจมันคือวันที่ยี่สิบสองณตอนนั้นเหมือนเป็นใบอนาคตกันยายนหกเจ็ด
เดือน ง่ายๆให้เข้าใจแบบภาษาชาวบ้านส่งไปบอกกับเขาว่าวันที่สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดหนูท้องเยี่ยวสองขีดไอ้ที่ตรวจหนูอยากปรึกษาพี่หนึ่ง สอง สาม สี่ผมมีเอกสารหมดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไอ้วันที่สิบเจ็ดดันทะลึ่งส่งใบนี้ไปด้วยใบนี้คือใบตรวจหมอแต่ในวันที่สิบเจ็ดที่ส่งไปใบตรวจมันเป็นยี่สิบสองกันยาหกเจ็ดซึ่งโดยหลักมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราบอกท้องสิบเจ็ดแต่ใบตรวจเป็นวันที่ยี่สิบสอง
พี่บอกหนูแล้ว
ไม่ประเด็นตัวนี้อันนี้คือเขาขอชี้แจงเพราะเขาจะดำเนินคดีไม่งั้นเขาจะดำเนินคดีกับคาร่า คาร่าเลยต้องเอาให้ชัดไงว่าคาร่าท้องจริงหรือเปล่าและที่สำคัญคือวันนี้พี่ถึงให้ชี้แจงเพราะไม่อย่างนั้นโซเชียลกำลังจะเอาเรื่องนี้เปิดขึ้นมาอีก หนูส่งไหมเอาแค่นี้
ไม่ได้ส่งค่ะ
หนูไม่ได้ส่ง มีเสียงไหม
มีมี
ของคนนี้
มีเครื่อง
พี่จะเปิดหน้าให้เขาและให้คาร่าดูว่าผู้หญิงคนนี้คาร่ารู้จักหรือเปล่า คาร่ารู้จักหรือเปล่า
หนูเห็นใน ติ๊กต็อก แล้วค่ะ
หนูส่งหาเขาไหม
ไม่ได้ส่งค่ะ
หลักฐานทางการแพทย์ที่เขาบอกว่าหนูท้องสิบเจ็ดแต่มีใบแพทย์ล่วงหน้าไปวันที่ยี่สิบสองหนูส่งป่ะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
ไม่เป็นไรเราฟังแค่นี้เพราะฉะนั้นผมยึดจากคาร่านะเขาไม่ได้ส่งแล้วเขาก็ลงเรื่องนี้ทั้งหมดและเขาก็ให้สัมภาษณ์คาร่าฟังนะ
กับแค่ ที่ผู้ชายแบบว่าไม่ไม่รับไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการส่งแชทมาให้ดูบ้างว่าผู้ชายพูดประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะณตอนนั้นอ่ะเราก็เชื่อ
เอาเปิดหน้าไม่ต้องปิดเขาไม่ได้ผิดอะไร
เชื่อว่าแบบ
อืม
จริงๆจริงๆก็บอกน้องเขาว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแบบนี้น้องเองก็คงต้องแบบพึ่งพาทางนั้นไม่ได้แล้ว ก็ต้องแบบเอาตัวเองเป็นหลักประมาณเนี้ยค่ะ บางวันน้องเขาก็จะ เหมือนแบบไม่อยากอยู่แล้วแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะรูปลูกอะไม่มีค่ะไม่เคยส่งมาให้ดูเอ่อเราไม่เคยส่งรูปเรารูปลูกของเราให้แชทเขาแต่ว่าโดยส่วนตัวค่ะก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของลูกของตัวเองอะใน TikTok อยู่แล้วเพราะว่าติดตะกร้า affiliate อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าน้องเขาอะไม่เคยส่ง รูปซาวมาให้ดูนะคะไม่เคยส่งมาที่จะมีส่งมาก็แค่ไปตรวจกับตอนที่เขาขึ้นสองขีดแค่นั้นค่ะแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าปรึกษาเรื่องแบบว่าทักไปแล้วผู้ชายแบบอย่างนี้ผู้ชายบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาเคยมีแฟนมาแล้วหลายคนไม่เคยให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม หยุดยังไงเอะ ไปปรึกษาเขาทำไมคาร่า คาร่าไปปรึกษาเขาทำไมอะถ้าอย่างนั้น แล้วใบตรวจมันเป็นใบตรวจล่วงหน้าจากวันที่ที่บอกว่าเนี่ยหนูสงสัยว่าท้องคือสิบเจ็ดแต่ใบตรวจมันทะลุไปอนาคตแล้ว ไม่ได้ส่งใช่ไหม ไม่ได้ส่ง มันโกหกเพื่ออะไรอะคาร่าเจ๊เขาโกหกเพื่ออะไรหนูวิเคราะห์ป่ะ
หนูไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้เลย เอางี้นะ พี่ถามหนูก่อนที่พี่จะจบไลฟ์คืนนี้เลย แล้วพี่ จะนำเสนอทางกฎหมายแล้วหลังจากนี้ ทุกอย่าง หนูอาจจะรู้สึกว่าหนูพูดจริงพี่ไม่ว่าและผมเชื่อว่าทุกคนเขาพูดจริงนะเขาบอกเขายืนยันว่าเขาพูดจริง พี่ถามหนูอย่างนี้อีกอันหนึ่ง หนูยืนยันว่ามีลูกจริงใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
คาร่า
ไม่ต้องเช็คนะครับ
เงียบหน่อยที่โอ๊ต คนดูครับ พี่จะไม่เปิดใบนี้ คาร่า พี่ได้หลักฐานมาใบหนึ่ง เป็นใบจากหน่วยงานรัฐ และมันจะมีผลกับหนูหลังจากที่ออกอากาศเสร็จ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ไม่มีการแจ้ง ลูกในโรงพยาบาลใดทั้งสิ้น ชื่อหนูไม่เคยให้กำเนิดบุตรทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบหมดแล้ว หนูท้องไหม
ท้องค่ะ
หนูก็ท้องอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมจะเล่าอย่างนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบเรื่องคาร่าเรียบร้อยแล้วและไม่พบว่าคาร่าให้กำเนิดบุตรโดยไม่มีชื่อคาร่าเป็นแม่เด็กเลย หนูท้องแน่นะ หลังจากนี้ถ้าตำรวจสอบหนูจะต้องไปสู่โรงพยาบาลแล้วนะ หนูยืนยันนะว่าหนูพูดเรื่องจริง
ค่ะ
ไม่เป็นไร ทั้งหมด พี่ก็ให้กำลังใจหนูว่าถ้ามันเป็นความจริง ก็สู้ต่อไปให้สุด หนูยืนยันจะสู้ความจริงนี้นะ ถูกไหม พ่อแม่บุญธรรมเด็ก ก็อาจจะไม่มีด้วยนะ หนู ไม่รักแม่เขาเหรอ
รักค่ะ
พี่ย้ำคำสุดท้ายก่อนจะจบ หยุดเถอะลูก หยุดเถอะลูก นางแบบพี่ยังไม่ได้คุยเลย นางแบบก็เหมือนกันว่าจะดำเนินคดีคาร่า ถ้าคาร่าเข้าใจทุกอย่าง เป็นพี่นะไม่รู้นะพี่จะไม่เดินต่อ คนไทยให้โอกาสคนเสมอ รัฐตรวจสอบแล้วไม่พบว่าหนูคลอดลูก หนูคลอด อ่ะ ก็ไม่เป็นไรเลี้ยงลูกให้ดีแล้วกันเนาะเลี้ยงลูกให้ดีแล้ว นางแบบที่ปรากฏตัววันนี้ก็คือลูกเขาอีก หนูบอกหนูแต่งจากลูกหนู ทำไมอยู่กลายเป็นนางแบบอีกอะคาร่า
คนไหนอะคะ
คาร่าต้องถามพี่อีกแล้วว่าคนไหน เอางี้ เดี๋ยวคนดูคงดูหมดแล้วแหละว่าคนไหนเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าคือต้นฉบับเขาชุดสีทอง คนนี้นี่คนนี้จ้ะ คนนี้จ้ะ
หนูไม่รู้จัก
คนนี้ เขามีตัวตนจริง พี่ห่วงหนูนะพี่พูดตรงนี้และพี่ก็พูดกันตามตรงว่าวันนี้พี่มาเพื่อให้หนูมีที่ยืนพี่พูดตรงๆ แต่หนูเลือกผมก็ต้องเคารพคาร่านะเมื่อคาร่าเขาเลือกหนทางนี้แล้วเราไม่ว่ากัน หนูรู้จักผู้หญิงคนเมื่อกี้ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เขาคือเจ้าของรูปจ้ะ เขาคือเจ้าของรูป เจ้าของรูปที่หนูบอกว่าแต่งแอปไปหาคุณบี เขามีตัวตนจริงจ้ะคนนี้จ้ะ และพี่คุยกับพวกเขาหมดแล้วคนนี้ครับผมให้ดูนิดนึงคนนี้นะฮะ เขาก็มีตัวตนจริง แล้วเราแต่งรูปยังไงอะถ้าอย่างนั้น เอางี้พี่ว่าหนู หนูคงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมทำไมทุกคนไม่เชื่อหนู พี่บอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนไม่เชื่อแต่ทุกคนจะใช้กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดแล้วตอนนี้ หนูพร้อมพิสูจน์ตัวเองเนาะ พร้อมไหม
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลกับพี่ปะ พี่ดูแลให้เลยเอาไหมฮะ ไปตรวจร่างกงร่างกายอะไรเอาไหม ไม่ไปอีก ไปไหม อ่ะ หนูไม่ตอบเนาะไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้ คาร่าอยากจะพูดอะไรกับคนไทยไหม พูดไหม คาร่าไม่พูด ถ้างั้นผมบอกกับคุณผู้ชมเองว่า เรา ต้องการให้เขาได้พูดข้อเท็จจริงทั้งหมดตามสิ่งที่หลายๆฝ่ายกำลังบอกว่าเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อนจากสิ่งที่เกิดขึ้นผมย้ำนะฮะสิ่งที่นำเสนอวันนี้เพราะมีหลายคนกำลังเดือดร้อนกับเรื่องนี้กับสิ่งที่เขาบอกว่าเขาสงสัยว่าทำไมคาร่าไปถึงไปพาดพิงเอาเรื่องพวกนี้ไปลงสาธารณะทั้งโซเชียลมีเดียแล้วเขาเองมีหลักฐานทั้งหมดเมื่อน้องยืนยันว่าน้องไม่ได้โกหกน้องพูดจริงผมก็ต้องรับฟังน้องด้วยหน้าที่ของสื่อเพราะฉะนั้นถ้าคาร่าไม่อยากจะชี้แจงอะไรอีกแล้วผมก็เคารพการตัดสินใจของคาร่าทั้งหมด พี่ยังพร้อมให้คำปรึกษาหนูได้เสมอ สำหรับคนที่ชื่อพุทธอภิวรรณพี่ไม่รู้นะหนูอาจจะเห็นคนอื่นเป็นยังไงแต่บอกสำหรับพี่ ให้มั่นใจว่าถ้าหนูพูดจริง หนูต้องได้รับการดูแล แต่ถ้าไม่ใช่กระบวนการทางกฎหมายจะเกิดขึ้นและดำเนินต่อ หนูยังยืนยันคำเดิมถูกไหมจ๊ะ โอเคถ้าอย่างนั้นผมอะไรเอ่ย
นิดนึงนะพอดีว่านางแบบอะตอนนี้ตัวของน้องนางแบบคือเขาบอกกับทีมข่าวไว้ว่าคือพรุ่งนี้เขาตัดสินใจว่าเขาอาจจะไปแจ้งความเขาจะเดินทางไปแจ้งความเพราะว่าเอาลูกเขาไปใช้ตอนนี้เขาอยากจะต่อสายเข้ามาพี่พี่จะจะน้องคาร่าสะดวกไหม
ไม่ต้องให้คาร่าเป็นคนตัดสินใจเราให้คาร่าตัดสินใจ
รูปภาพเมื่อกี้เนี่ย คนเมื่อกี้เลยอะ
อยากเคลียร์เขาให้จบไหม อยากไหม ถ้าถามพี่นะ คุยให้จบ เชื่อพี่คาร่า มันอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับหนูด้วยความหวังดีจากพี่เลยนะคาร่า แต่พี่ให้หนูเลือกคุยหรือไม่คุยแล้วแต่หนูเลย หนูคุยไหม คุยไหม หนูเลือกเงียบนะ หนูจะคุยไหมจ๊ะหรือไม่คุย อ่ะ ผมว่าการเงียบคือการไม่อยากคุย เพราะฉะนั้นผมจะไม่คุย เนาะ เอาตามนี้ การจะทำอะไรทั้งหมดก็แล้วแต่ทุกอย่างมีราคามีความรับผิดชอบผมก็เหมือนกันก็มีราคาความรับผิดชอบของผม น้องก็เหมือนกัน บีก็เหมือนกันเด็กหลายๆคนที่ถูกจ้างเขาก็มี เรื่องราวของเขานางแบบก็มีเรื่องราวของเขาคนที่ปรึกษาเรื่องตรวจครรภ์เขาก็มีเรื่องราวของเขา ทั้งหมดเนี้ย เอาเป็นว่าน้องยืนยันผมย้ำคำนะว่าเธอท้องจริงผมก็ต้องยึดคำพูดของเธอจนถึงนาทีสุดท้ายและน้องจะดำเนินคดีกับบีเรื่องทำร้ายร่างกายถูกไหมตามที่เราคุยกัน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นคาร่าจะไม่ตอบอะไรอีกแล้วตอนนี้ผมเข้าใจว่าคาร่าจะเงียบๆอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นผมก็จะต้อง ให้เขาจบแบบนี้คาร่าไม่ตอบแล้วเนาะ อ่ะเขายักคิ้วแล้ว เอาเท่านี้และสิ่งที่พูดไปผมย้ำพี่ปรารถนาดีกับหนูเสมอ มีอะไรที่รู้สึกว่า หนูตัดสินใจได้แล้วแล้วหนูอยากจะพูดกับทุกคนหนูอยากจะใช้ความจริงพูดทุกคนรอหนูอยู่เชื่อพี่ พี่ผ่านประสบการณ์คุยกับคนทำงานเรื่องพวกนี้มาเยอะเชื่อพี่โอกาสยังมีถ้าหนูยอมพูดความจริงขอบคุณนะคาร่านะวันนี้ขอบคุณจ้ะขอบคุณมากขอบคุณนะอ่ะโอเควันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะฝากกดติดตามและผมถือว่าผมต้องให้สิทธิ์น้องเขานะแล้วเข้าใจว่าพรุ่งนี้น้องอาจจะต้องไปพูดคุยอะไรเพิ่มเติมอีกอ่ะเอาประมาณนี้อ่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ